ใครที่อยากเปลี่ยน password หรือว่าลืม password ของแอดมินเรามีคำตอบในการแก้ไขปัญหานี้ ถ้าสนใจแล้วไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งในเรื่องของการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่าพอดีติดภารกิจหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะครับ แต่ก็จะพยายามทำคลิปต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ นะครับ เพื่อให้เพื่อน ๆ ได้เรียนรู้การทำเว็บไซต์ด้วย Joomla ได้หลาย ๆ แนวมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงปัญหาหนึ่งพอดีได้พูดคุยกับ เพื่อนๆคนอื่นนะครับ ในเรื่องของ Password นะครับของแอดมินนะครับ ก็จริงๆแล้วปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่มันมีกับทุกๆ คนเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราจะจำ password ของแอดมินแล้วเกิดลืมเนี่ยมันมีโอกาสได้นะครับ แล้วก็การแก้ไขปัญหามันก็มีนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าไม่ว่าจะเป็น บุคคลทั่วไปนะครับที่ใช้ Joomla อยู่แล้ว หรือว่าคนที่ใช้เว็บคิดนะครับของทางเรานะครับของทาง Hitztheme เนี่ยผมก็เลยจะคิดว่าจะขอแนะนำนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง Joomla ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ทำการเปลี่ยน password ด้วยนะครับ เพราะว่า password นะครับที่ทางลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยจะเป็น password แบบ default ดังนั้น เวลาที่เอาไปใช้งานเนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยน password เป็นของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จำ password นั้นไว้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็คือจะมาบอกถึงวิธีในการที่เราจะทำการเปลี่ยน password นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ถ้าเกิดเราลืม password เนี่ยเราจะทำการแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเราไปติดตามชมการเปลี่ยน password แล้วก็การแก้ไขปัญหาในเรื่องของการลืม password กันครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับขั้นตอนในการที่เราจะทำการเปลี่ยน password ของแอดมินกันนะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาในเรื่องของถ้าเราลืม password ของแอดมินเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ในกรณีสมมุติว่าเราต้องการที่จะแก้ไข password ของแอดมินนะครับให้เราเข้ามาที่หลังบ้านของตัว Joomla นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ User นะครับ จากนั้นมาที่ Manage นะครับ พอเรามา Manage เนี่ยเราจะเห็น User อยู่ 1 คนนะครับ ก็คือ User ของ Admin นี่แหละ โดยที่ชื่อเนี่ยจะเป็น Super User นะครับ ก็ให้เราคลิกทำการคลิกเข้าไป Super User ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยในช่องของหน้า Account Detail เนี่ยมันก็จะมี ช่อง Password แล้วก็ Confirm Password ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถที่จะพิมพ์ Password ใหม่นะครับ เข้าไปในแทนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมทดสอบนะครับพิมพ์เข้าไปใหม่เลย นะครับ โอเค เราพิมพ์ password แล้วก็ confirm password ให้ตรงกันนะครับ ให้เหมือนกันพูดง่ายๆนะครับ จากนั้นก็ทำการ save and close นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ password ใหม่แล้วนะครับ ให้เราไปทำการทดสอบ login ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้เรา log out ก่อนนะครับ แล้วก็ลอง password อีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ เห็นไหมครับ Password เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเบราว์เซอร์มันก็จะเตือนแบบนี้แหละนะครับ เพราะผมทดสอบเฉยๆ ก็เป็นการเปลี่ยน Password ง่ายๆนะครับ เพราะผมบอกแล้วว่า Password เนี่ยถ้ายิ่งในกรณีที่เราใช้ web kit เนี่ยนะครับของทาง Hitztheme ของเราเนี่ย ตัว Password มันจะเป็น Password แบบ default นะครับดังนั้นมันจะเหมือนกันกับหลายๆเจ้า ก็เลยอยากจะให้ทางลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ให้มาทำการเปลี่ยน Password ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพียงแค่ไปที่ user manage แล้วก็เข้าไปสู่ super user นะครับ แล้วก็ใส่ password ใหม่ แล้วก็ confirm อีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำการ save แค่นั้นเองนะครับสำหรับตัว password ของตัว admin นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรดังนั้น แนะนำว่าควรที่จะเปลี่ยนหรือแม้กระทั่ง คนทั่วไปนะครับที่ใช้ Joomla อยู่แล้วเนี่ย ถ้าคุณใช้มานานเนี่ยสักระยะหนึ่งคุณก็ควรจะเปลี่ยน password บ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย password คุณเวลาถูกล็อกอินที่อื่น หรือว่าคุณล็อกอินไปเรื่อยๆ อาจจะถูกจำค่าในส่วนนี้ได้นะครับ ดังนั้นการเปลี่ยน password ก็ทำให้ตัวหลังบ้านเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดู วิธีนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าเราลืม password นะครับ สมมุติว่าเรา โอเคผมออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ logout นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราจะล็อกอินเข้าสู่ตัวหลังบ้านเนี่ยเกิดสมมุติว่า เราคลิกเอ้ยมันขึ้นมา warning นะครับ คือเราใส่ password ไม่ถูกต้องนะครับทั้งที่เราคิดว่าเราจำได้นะครับ พยายามใส่แล้วก็ไม่สามารถเข้าได้ในส่วนหน้าจอล็อกอินตรงนี้เนี่ย ก็ให้เราคิดว่าเราอาจจะลืมในส่วนของ password ไปแล้วนะครับ ดังนั้นเราควรที่ต้องทำการแก้ไขในส่วนของ password เดิมก่อนนะครับ โดยที่การแก้ไขเนี่ยเราต้องแก้ไขในส่วนของ Database นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยต้องไปที่ PHP MyAdmin ของ Database ตัว Joomla ของเรา ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าเราจำตัว Database ก็ไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ หรือตัว Database ของเราเองอาจจะใช้กับหลาย ๆ เว็บที่เป็น Joomla เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่มั่นใจว่า ตัว Database ของเราเนี่ยมันอยู่ในตารางไหนกันแน่สำหรับเว็บนี้นะครับ วิธีเริ่มต้นเลยนะครับ ง่าย ๆ ก็คือว่าให้เราเข้าไปเช็คในเรื่องของตัว ชื่อ Database แล้วก็ตัวชื่อหน้า Prefix ของตัว Database ก่อนนะครับ โดยที่ให้เราเปิดไฟล์ configuration ของตัวเว็บไซต์ของเราก่อนนะครับ สมมุติว่าในที่นี้ของผมทดสอบคือเป็นตัว demo ใช่ไหมครับ ผมก็จะไปเปิด config ของ demo นะครับ โอเค เข้าไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่เว็บ demo อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีไฟล์ configuration ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับที่ไฟล์ configuration นะครับ แล้วก็ทำการopen นะครับ ด้วยโปรแกรมที่เรามี ในที่นี้ผมใช้ Dreamweaver นะครับ โอเค โอเคมาเราเปิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นค่านะครับ configuration พื้นฐานของ Joomla นะครับ ที่มันมีอยู่ในไฟล์ configuration ทีนี้ให้เรานะครับมองหาอันดับแรกก็คือชื่อ db ก่อนนะครับ ในนี้ก็จะมีที่เป็น db db คือ database ตัวนี้นะครับบรรทัดนี้นะครับ โอเค เปิดให้ดูนี่นะครับ นี่คือ db นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตัว database ของเว็บไซต์ตัวนี้ของเราเนี่ยใช้ชื่อว่าตัว demo นะครับ ดังนั้นเวลาเราจะไปเปิดใน PHP MyAdmin เนี่ย ถ้าเกิดในกรณีมันมีอยู่หลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็ให้เรามองตัวที่ชื่อว่าตัว demo นะครับ เป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะมี db prefix ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นชื่อหน้าตาราง table ของตัว database ที่จะใช้กับเว็บไซต์นี้นะครับ ดังนั้นในกรณีถ้าเกิดว่าตัว database เราเนี่ยมันมี หลาย ๆ เว็บอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยเขาจะมีการแยกนะครับชื่อหน้าของชุดตารางเอาไว้ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตรง db prefix ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวดูว่าไอชื่อหน้าของตารางของเว็บเราตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบจะได้ไม่ไปแก้ในตัว database ที่ผิดตัวของเว็บไซต์นะครับ ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าตัว db ของเราชื่อนะครับ demo นะครับ แล้วก็ตัว prefix หน้าของเราคือตัวนี้ครับ aozkx ตัวนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราเข้านะครับในส่วนของตัวPHP MyAdmin นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นที่localhost หรือว่าเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ในคอมเนี่ยนะครับเราก็แค่พิมพ์ในส่วนของ localhost นะครับ มันจะมาหน้าหลักนะครับของตัว XAMPP แล้วก็เราคลิกที่ PHP MyAdmin นะครับ แต่ถ้าเป็นในกรณีออนไลน์เนี่ย เราก็อาจจะต้องเข้าที่ Direct Admin หรือ cPanel ก็แล้วแต่เขาก็จะมีลิงก์เข้าสู่ PHP MyAdmin เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เข้าแยกให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมเข้าด้วย PHP MyAdmin นะครับ โอเค พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าผมเองอ่ะก็มีตารางค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ดังนั้นผมก็จะสะดวกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราดูมาแล้วว่าในส่วนนี้ของเราเนี่ยชื่อ DB อะไร แล้วก็ตัวDB prefix ข้างหน้าเนี่ยคืออะไรนะครับดังนั้นเราก็จะแยกตรงนี้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นผมก็จะเจอ demo แล้วเห็นไหมครับ คลิกที่ demo นะครับโอเค เห็นไหมครับ prefix ข้างหน้าของผมตัวนี้เจอเลย AOZKX ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ เขาเรียกว่าดูได้เลยว่าตอนนี้เราต้องใช้ตารางในส่วนของชุดนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเราต้องไปที่ตัว table นะครับ ในตารางที่เป็นที่ชื่อว่า user นะครับ ก็ให้เราหา ต่อท้าย prefix นะครับที่เป็น user นะครับ user อยู่ไหน นี่ครับ user เห็นไหมครับตัวนี้ เมื่อเราเจอแล้วเนี่ยก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับโอเคคลิกเข้าไป user ปุ๊บ จากนั้นเนี่ยมันจะมี รายการของตารางนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือname คือ super user ก็คือเหมือนที่ผมบอกตอนเมื่อกี้ว่าก็คือชื่อนะครับของแอดมินของเรานะครับนั้นให้เราคลิกที่ edit ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ edit โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรามองในส่วนของบรรทัดที่เขียนว่า password นะครับ จะเห็นว่าค่าที่มีอยู่หนึ่งมันก็จะเป็นอักขระเป็นการเข้ารหัสเอาไว้นะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะทำการแก้ไขเนี่ยก็ให้เราเลือกตรงส่วนนี้นะครับ ให้เป็น MD5 นะครับMD5 คือตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับ ลบออกให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ password ลงไปเลยนะครับ เป็น password ที่เราต้องการที่จะใส่ใหม่นะครับ สมมติว่าผมใส่ใหม่เข้าไปเป็นอันนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นรหัสอะไรก็ได้ที่เราจำได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ให้เราทำการกดที่ go ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเค go นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการที่เราทำการเปลี่ยนในเรื่องของ password นะครับจำไว้ว่า 1 คุณต้องกำหนดการเข้ารหัสแบบ MD5 แล้วก็ถึงทำการเปลี่ยนในเรื่องของ password นะครับ ทีนี้โอเค ผมก็กลับมาที่หน้าแอดมินใหม่นะครับ refresh สักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ username เข้าไปใหม่ ใส่ password ใหม่ที่เราเพิ่งใส่เมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็ล็อกอินนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่หลังบ้านได้แล้วนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาเราลืมนะครับ ให้เข้ามาที่ตามตาราง Database ชื่อ Database ของเรานะครับ ถ้ามีหลายเซลล์มีหลายเว็บไซต์ใน Database ตัวเดียวกัน ให้เช็คจากชื่อ prefix ข้างหน้านี้นะครับ ว่าหน้าตารางเราเนี่ยใช้ชื่อว่าอะไรมีเป็นตัวรหัสอะไรนะครับ แล้วก็มาเทียบเอากับตรงนี้นะครับ ในเรื่องของตัว prefix ข้างหน้าของ table นะครับ แล้วก็หาตารางที่ชื่อ user นะครับ จากนั้นก็คลิกนะครับเข้ามานะครับคลิกเข้าไปที่ user แล้วก็ edit ในชื่อของ super user นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับใส่ MD5 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสตรงนี้นะครับทำการเซฟแค่นี้เราก็จะเข้าหลังบ้านของตัว Joomla ได้ตามปกติแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดมีปัญหานะครับในการใช้งานก็ลองคอมเมนต์ไว้ ถ้าเกิดว่าผมตอบได้เนี่ยผมก็จะรีบตอบให้นะครับถ้าเกิดอันไหนเป็นข้อมูลที่ดีหรือว่าน่าสนใจเนี่ยก็อาจจะมาทำเป็นคลิปนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ